สวัสดีครับพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสาลีสวัสดีครับ
นั่ง
สวัสดีครับ
กวยหลานอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลานน้อยครับนี่น้องอุ๋มอิ๋มครับ เอฟ ซี หลานหลานน้อยกำลังหัดเว้าเนาะครับ
กำลังหัดเว้า
ครับ
พ่อใหญ่ถาม หลายเทื่อถามหลายเทื่อเว้าความอยู่เดียวอยู่หลายเทื่อ
ครับ
แต่ว่าก็เว้าน่ะก็บ่ได้เว้าหยังดอกถามว่าเลขออกตัวใดนางก็ถามสามสี่สามสี่เว้าแต่ความซี้ล่ะ
สามสี่สามสี่
เออถามถามจนว่าหลายเทื่อก็เว้าความเก่าๆเออสามสี่บ่หลง
มีแต่ว่าสามสี่ ครับ
ก็จักถามเมื่อคืนยังถามอีกว่าเลขออกตัวใดน้อยสามสี่
สามสี่
เออก็ว่าแต่เท่านั้น
อืม
แล้วถามเด็กน้อยถามไปหลายก็ย้านมันหลายก็เลยว่าเออ
สิบอกอีกแล้วบ่จักขนาดนั้นน่ะ
เออ
ครับ
ยกมือแล้วนะ
เออมาพ่อใหญ่ก็เลยว่าสามสี่ก็ยังยังคือสิซื้อน้ำมันอยู่เดะมันบ่บัดหามันเป็นผีบ่งปากเด็กน้อยว่ะ
ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นเคยเว้าบเคยบอกแนวนี้จักเทื่อล่ะครับคุณพ่อสาลี
เคยบอกเทื่อหนึ่งอยู่แต่ว่าผิดแต่ว่าใกล้ถึงสามตัว
โอ้ใกล้เคียงสามตัว
ใกล้เคียงสามตัวเที่ยวก่อนนั้นบอก
ครับ
แปดโอ้บอกแปดหกสาม
บ่แม่นนั่นบอกหนึ่งสามหก
โอ้แปด เออหนึ่งสามหก
มันก็เข้าอยู่เด้อล่ะค่ะหกสาม
เออมันก็เข้ามันมันใกล้เคียง
สลับกันนิดหนึ่ง
เออมันสลับกัน
หนึ่งสามหก
มันบอกหนึ่งสามหกเห็นบอกคือจังมุโตมาเอาอยู่บ่แม่น
สามหกหกสามเนาะมันหกสาม
เออสามหกสาม
บ่ได้มา
อ๋อบอกบอกสามหกมันออกหกสามเนาะ
งวดมันออก
เออมันออกหกสามมันยังว่ามันใกล้เคียงบ่ได้
มันก็เข้าอยู่ค่ะ
อืม
แบบมันบ่ออกตัวกลับมันน่ะ
อันคุณพ่อสาลีสอสามตัวเพิ่นยังครับนี่
บ่ได้สอสอสามตัวบ่บอกบ่ปาก
โอ้บ่ปาก
งวดที่ผ่านมาก็บอกเข้าหกสามเนาะค่ะเนาะ
เออ
งวดนี้บอกสามสี่
วันนี้สามสี่
ค่ะ
งวดนี้สามสี่
ให้สามสี่
อืมเอาพี่น้องคุณพ่อถามเพิ่นอีกเบิ่งล่ะครับคุณพ่อ
ถามบ่ตอบดอกคันคนหลายคน
โอ้บ่ตอบบ่ครับได้หลายคนนี่
คนหลายคนบ่ตอบคันผู้ผู้เดียวนั่งเล่นกับผู้เดียวนั่งเล่นกับพ่อเดี๋ยวพ่อถามตอบโลด
โอ้
โอ
อืม
อื้ ม
เออถามยามใดตอบยามนั้นตอบความเก่าๆเนี่ยสามสี่สามสี่
ครับ
มันตอบคนละสั่นกันว่าจะกันแม่เฒ่าถามมันบอกสี่สี่หกเลยล่ะ
อืม อันคุณพ่อสาลีอิหยังเกาะครับคุณแม่จัน
แม่เฒ่าถามมันมันก็ออกสี่หกกว่า มันสิคนละสั่นไปจากกับมัน
เป็นเป็นแนวใดเกาะครับคุณแม่
โอ้ คุณแม่บอกนั่นบ่บอกสี่หก
มันบอกสี่หก
อัน
อ๋อค่ะ
แม่จันนี่ถามหลานว่าจั่งใดครับ
ถามว่าน้องอิมเลขออกจังได จีโอจีโอมันว่ามันสิคนละสั้นกับบ่จักกับพ่อเฒ่า
จีหกจีหก <laughs> โอ้คนละชั้นคนละโต
เออ มันสิ
อืม
อันหนึ่งมันแต่พ่อเฒ่า อันหนึ่งมันแต่แม่เฒ่าก็บ่ฮู้ตัวนี้
แม่น
เออ
ของพ่อสาลีสี่
สามสี่
สามสี่
อืม
ค่ะ
สามสี่เอ้าก็ได้เลขสองหางบนล่าง
อืม
ค่ะ
ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่แม่จันของเรานี่เพิ่นถามว่าจีหกจีหก
เออจีโอในเรื่องมันกำลังงัด
ค่ะ
<laughs> เอ
เว้า
กำลังหัดเว้าค่ะกำลังนอนอยู่นี่
อ
เออ
อันสะสามตัวเพิ่นบอกตัวไหนบาดนี้
มันบ่ได้ให้สามตัวงวดนี้
บ่ได้ให้เลย
มัน บ่มันบอกแต่สองตัว
โอ้ยเสียดายเนาะ
เอองวดก่อนก็มันบอกหนึ่งสามหก
โอ้ยกลับกันก็ถือว่ามีโชคเนาะครับ
เออ
ค่ะ
เอาตามต่อพี่น้อง
มันกลับกันก็ถือ
ค่ะ
ลองเบิ่งกับ
งวดก่อนมันบอกอีหลีงวดก่อนนี่
ค่ะ
อืม
มันบอก
ผีบงปากบอกเลขเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้มันให้สองตัว
ครับ
คุณพ่อสาลีเนาะค่ะเนาะ
สี่หก
อืม
สี่หกเลขหกนี่อย่าลืมหมุนเป็นเลขเก้านำเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขของน้องอุ้มอิ๋ม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อสาลีขอบคุณค่ะ
ไว้ไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเอฟซี
ขอบคุณค่ะคุณแม่จันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่จันขอบคุณครับ
เอา เดี๋ยวสิเบิ่งตัวเลขครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อสาลีครับแม่จัน
ด้านหน่อย
ค่ะ
นอนอยู่ในอูนี่แหละครับ
เนาะครับ
บอกเลข
อืม
ตัวเลขของน้องอุ้มอิ๋มครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
มาติดตามของน้องมีเส้นครับกำลังหัดเว้าคือว่าล่ะสิมีแนว
แต่ว่างวดก่อนมันถือใจกันแม่นเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
สามสี่สามสี่ว่าซั่นครับพี่น้อง
เออ มันมัน
แล้วก็สี่หกสี่หกเนาะ
สามหกหกสามด้วยค่ะ
แนวทางครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับอย่าลืมครับเลขหกนี่หมุนลงเป็นเลขเก้านำครับเอาสี่เก้าก็ได้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ